สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับรีวิวตัวก่อนๆเป็น ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อคลินิกนะคะ วันนี้แนนก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่แกะกล่องมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ อาจจะไม่ใหม่แกะกล่องมากแบบ เพื่อนๆบางคนอาจจะมีแล้วแต่ว่าแนนเพิ่งซื้อมานั่นเอง ก็คือ sephora น่าจะอ่านแบบนี้นะ แต่แนนเรียกมันว่าโซเฟียราก็เลยติด ก็จะมี 24 สีทาตา มี 6 ลิปสติก แล้วก็ 5 อายไลเนอร์ เป็นแบบด้านหลังเลย 24 สี 6 ลิปสติก แล้วก็ อายไลเนอร์ 3 อัน แกะก่อน เพิ่งได้ของมาเมื่อวานค่ะ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวกันให้ดู น่าจะสวยนะ แบบเห็นตัวอย่างในเว็บเขาขายก็ว้าว ก็โอเค แล้วก็ราคา ก็ได้อยู่อะ สำหรับ แพคเกจจิ้งก็น่ารักมากเลย มีห่อ คือแนนไม่รู้ว่ามันแบบ ของแท้หรือเปล่า แต่แนนก็เชื่อพี่เขานะ ว่าพี่เขาขายของแท้ เฮ้ย เหมือนหน้ากล่องเลยอะ ข้างใน ดูดิ เงาเงาเหมือนกันเลย เห็นปะ มายั่วกิเลส คนดูเล่นๆนะ ว้าว เหมือนในกล่องเลยอะทุกคน เห็นปะ ที่ตัดสินใจซื้อนะคะ ตอนแรกแนนไม่ได้อ่านหรอกว่ามันมีแบบ อายไลเนอร์กี่สีหรืออะไรอย่างเงี้ย ที่ตัดสินใจซื้อเพราะว่า นึกว่าสีลิปสติกอันเนี้ย 3 สีเนี้ย มันเป็นที่ทาตา ส่วนตัวชอบสีน้ำเงินแถวๆนี้ อันนี้มันเป็นสีม่วงนะคะ ทำไมในกล้องมันเป็นสีน้ำเงิน มันเป็นม่วง ก็น้ำเงินเข้มๆอ่ะ มันจะออกม่วงแล้ว นี่ก็สวยสีนี้ แล้วก็ตรงนี้ ลมพัดได้ตายแล้วมีทิชชู่ด้วย นี่ก็น่ารัก แล้วก็มีนี่ โอเค เริ่มจากอะไรก่อนดีล่ะ ตื่นเต้น เอา สีลิปสติกแล้วกันเนาะ เอาอายไลเนอร์ก่อน เพราะว่ามันมี 5 แท่ง ดำ น้ำเงิน น้ำตาล ม่วง แล้วก็ฟ้า โชว์เลย สดๆ ที่ชอบเพราะว่าชอบสีเงินด้วย นี่ หัวเขาเป็น ดินสออย่างเงี้ย ก็แนว่ามันก็น่ารักดีอะถ้าใช้เซตนี้หมดแล้ว มันจะมีแบบปากกาขายเดี่ยวๆป่ะ แต่เห็นว่า จะมีช็อปชีมาเปิดแล้วนี่ Sephora นี่นะคะก็เป็นการ ดำ เงิน ม่วง ฟ้า น้ำตาล ชอบสีไหน ถ้าดูอย่างนี้นะ ม่วงกับฟ้าโอเค แต่ชอบสีเงิน อย่างนี้ เฮ้ย ตื่นเต้น ต่อไป เราก็จะมา เลือกเป็นบางสีแล้วกันเนาะ ที่จะสวอชให้ดู เดี๋ยวนึกก่อนว่า อ๋อมีแปรงแถมมาด้วยอันนึง แต่เวลาแนนได้แปรงพวกนี้มา แนนจะแบบ จะเก็บไว้ อีกที่หนึ่งก็คือไม่ได้ใช้แปรงอันนี้ นอกจากแบบฉุกเฉินหรือว่า มันไม่มีจริงๆแนนก็จะใช้ งั้น นี่นะคะ อันนี้เขาก็จะมีชื่อบอกอยู่ตรงข้างหลังกล่องว่าเป็นสี number อะไร แล้วก็เป็นลิปสติก number อะไร เอาสีตามใจแนนแล้วกันนะ แนนเอาสี 16 ก็คือสีนี้ ก็โอเคอะ ติด นี่เวลาทาก็เป็นแบบนี้ นะ เอาสีอะไรอีกดี สีเขียวแล้วกัน จะออกแบบ glitter หน่อยๆนะ คือสีบางสีอะมันจะมีแบบ glitter ผสม อย่างเช่น นี่น้ำตาลอันนี้มี glitter นี่ก็มี glitter แล้วก็เป็นเทา ก็คือจะมี glitter แล้วก็ matte glitter matte อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ สีขาวดี นวลใช่ โอ้ ตาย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  เออ ก็มันก็ติดนะ เห็นไหม ขาว โอ้ อยากจะมีสัก 20 นิ้ว อันนี้เป็นสี 14 สีม่วงนะคะ สีนี้ เห็นปะ โอ้ย ตายแล้วทุกคน ม่วงมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี้ ม่วงสวยอะ ตายละ โอเค อันนี้ก็นิ้วสีสี แล้วลิปสติก ต้องเปลี่ยนข้างสินะ เป็น โอ๊ย เดี๋ยวนะคะ มีแบบ นี่ลองอยู่ โอเค เรามาเบอร์แรงๆดีกว่า นี้สี 27 ถ้าทางมันจะร้อนนะ แบบ ชมพูปะล่ะ อันนี้เหมือนกอสกอสเลยอะ แบบ มันจะอยู่ปะวะ อันนี้เบอร์ 26 เหมือนเป็นแบบเจลลี่เลยอะ หรือเขาจะทำแบบคล้ายๆ OCC ลิปทา ลิปกลอส นั่นไง เขาเขียนว่ามันคือลิปกลอสค่ะทุกคน อันนี้สีเบอร์ ช่องที่ 25 มั้ง ไม่ใช่สีเบอร์หรอก แล้วสี อันนี้น่าจะนูด น่าจะเป็นนูดนูดนะ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ดูในนี้มันเป็นน้ำตาล แต่ป้ายขึ้นมาแล้วแบบ เธอเป็นกลีบบัวเบาๆปะ น่าจะใช่นะ สี 28 สีนี้ เนี่ย ดูแบบเป็นกลีบบัวเบาๆ เอ้ย น่ารัก ก็ นี่นะคะ คือตัวอย่างการสวอชบางสี ถ้าสวอชหมดเนี่ย ตายตาย นิ้วไม่พอนั่นเอง ก็ ไม่มีอะไรแล้ว ก็สำหรับคนที่เป็นมือใหม่เพิ่งหัดแต่งหน้าหรือว่าแบบ น้องๆนักศึกษาอะไรเงี้ย ก็ซื้อเซตนี้ได้นะ แต่ถ้าเกิดเป็นน้องนักศึกษาอย่างเงี้ย คุณก็ต้องแบบขอตังค์ผู้ปกครองปะ เพราะว่ามันแพง มันก็ เดี๋ยวนี้นักศึกษาคงซื้อได้แหละ กล่องเซตนี้นะคะ แนนซื้อมา 1,900 บาท ในเว็บ Queen Chic Shop ใน Instagram นะคะ ก็พอดีว่าไปประสบพบเจอมา ก็เลย ซื้ออันนี้มาด้วยความอยากได้อยู่แล้วของยี่ห้อนี้นะคะ เห็นกูรูหลายคนเขาก็มารีวิวว่ามันดีนะอะไรแบบนี้ค่ะ แต่อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์อื่นนะ แต่ว่ายี่ห้อนี้ แต่ เซตนี้ยังไม่ค่อยเห็นใครใช้ หรือว่าเขาใช้แล้วเราไม่บอกเราตอนแบบ เขาแอบแต่งหน้า ก็ ยังไงก็ นะ มีความสุข กับการแต่งหน้าค่ะ แล้วก็สีเยอะมาก คุณได้ลูกเล่นอายไลเนอร์ แล้วก็สี ก็ติดทนนาน ก็ใช้ eye primer ลง รอบดวงตาด้วย ก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวคราวหน้านะคะ จะมา บอกถึงแบบ น้องนักศึกษาตอนนี้ก็จะแบบว่ามีจาก ต่างจังหวัดเข้ามาเรียนในกรุงเทพต้องอยู่หอ หนูจะแต่งหน้ายังไงคะพี่ หนูจะทำยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวแนนอัดอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าอันนี้มันก็หลายนาทีแล้ว เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ให้ดูดู